คนอะ
คนมุงซื้อ
โอ้ เร็ว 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 เดี๋ยวหมดนะคะ อย่ามุง
แฟนชิมหน่อยนะ
ชิมเลย
โอ้
ไม่ค่อยได้ตำ
เออ สนใจติดต่อได้นะคะ
เนี่ยมีมะนาว ถ้ามันไม่
โลละ 80 บาท แต่ถ้าย่างแล้วตัวละ 80 คิดค่าย่าง โอ้โห แม่ค้าก็หน้าดำเลย หน้าดำคร่ำเครียด ไข่เต็มท้องเลย ไข่เต็มท้อง นี่ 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 โอ้โห ไข่ทั้งนั้นเลย ไข่สุกยังวะ
ไอ้ตัวนี้มันยังดิ้นอยู่พี่
เอ๊ะ ก็ของสดไง ของเราสดจริงๆ นะคะ
ยังดิ้นอยู่เลย
สดจากบ่อ โอ้โห ไหลเลย สดจากบ่อ สดจากบ่อ
หนูรู้แล้วว่าเวลาแช่มะละกอมันไม่กรอบหรอก
ทำไมอะ
แช่ใส่ถุง
เออ ตัวเองแม่ใส่ถุงอะ วันนั้นน่ะแม่ทำให้แล้วอะ
ขนาดมันโดนไฟมันยังเต้นกระดุกกระดุกกระดุกเลย
หืม
พี่
ใช่
อย่างนี้ มันยังเต้นเลยนะ
อร่อยค่ะ มา
เต้นจริงๆ นะคะ
ส้มตำด้วยกันนะคะ
ดิ้น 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 ดิ้นนะครับ ดิ้น ดิ้นแล้วนะครับ ดิ้นแล้วนะครับ
ตำไทย
ดิ้น ดิ้นครับ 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 ของสด ของเราสดจริงๆ นะคะ กำลังดิ้น ดิ้น สด สดจากอะไร สดจาก อันนี้สดจากบ่อ ไม่ใช่สดจากสวน โอ้ ดูคนย่างสิ โอ้โห ผัก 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 โอ้ย คนย่างก็ร้อน
มากินด้วยกันแล้ว อร่อยจริงๆ อ้าว อร่อย อร่อย
อันนี้จริงๆ เลยนะ
ปกติ จริงๆ เลย ปกติพากันกินตำลาวนะคะ แต่วันนี้เปลี่ยนเมนูมากินตำไทย รู้สึกว่ามันแซ่บเวอร์เลยค่ะ
อีสาน อีสาน วันนี้อีสานจะเป็นไทยนะคะ
พี่
อันนี้ปลาที่สดจากบ่อเลยนะคะ ดิ้นแดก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 
บีบไว้ บีบไว้ อย่าเพิ่งให้มันเต้น
เห็นไหม เห็นไหม ดิ้นเลย อันนั้นก็เห็ดเราเก็บมาจากสวนนะคะ
อันนี้เห็ด อันนี้คือว่าเป็น
อะไร เป็น อิจิ
ฮะ ฮะ เห็ดกิมจิ กิมจิอะไร เออ แล้ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่เห็ดไอจิ ไอจิ
กินนี่ดีกว่า
คนทำเห็ดโคตรโคตรอร่อย
ใครมาแม่ หนู